ซื้อหรือเช่าเนี่ย มันอยู่ที่ความพร้อมกับความจำเป็นในตอนนั้น
อืม
พี่หนุ่ยเข้าใจไหม
เข้าใจสิ
สมมุติถ้าผมพร้อมโดยที่ผมมีเงินดาวน์มากกว่า 50% แล้วผม
ครับ
มีการงานที่มั่นคงแล้วผมมีอนาคตที่ค่อนข้างแน่นอนว่าผมจะไม่ย้ายจากตรงนี้
อืม
ผมจะอยู่ในบริเวณเนี้ยแล้วผมก็จะมีลูกที่ลูกผมก็จะเรียนอยู่แถวแถวเนี้ย
อืม
อืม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 
อืม
ผมว่าผมซื้อ
อืม
อืม
แต่นั่นหมายถึงว่าผมพร้อมนะสองสามอย่างที่ควรจะพร้อมแต่ถ้าเราเป็นเด็กจบใหม่ซึ่ง
ใช่
เงินเราก็อาจจะยังมีไม่มากแล้วการงานเราก็อาจจะยังไม่มั่นคง ไม่มั่นคงในที่นี้หมายความว่าเราอาจจะมีการเปลี่ยนงาน อาจจะได้รับการโปรโมทเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่อาจจะต้องย้ายไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณซื้อบ้านไว้
ใช่
ทีนี้คุณจบเลยนะ
จริง
บ้านกลายเป็นห่วงเลยนะ
เพราะเราจะขายตอนนั้นไม่ทัน
คือถ้าคุณยอมขาดทุนก็ได้ไง
อืม
อยากขาดทุนหรือเปล่าแต่ว่า
ก็ไม่ได้ดรยอมรับว่าอาจจะลงบ้าง 0.2% เนี่ย อืม
ผม คืออย่างนี้ ผมก็มีเล่นอสังหาพอสมควรก็คือตั้งแต่สมัยก่อนแบบครอบครัวซื้อที่ไว้อย่างเงี้ย
อืม
ก็ ตอนนี้อยากขายเท่าทุนเมื่อตอนซื้อมา20 ปีที่แล้วยังยากเลยครับ
อืม
แต่อันนี้คือมันพูดไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ
อืม
location
ทำเล
ทำเล
อืม
มันก็จริงๆทุกอย่างมันมีสองด้าน
จริง
นะฮะ
ถ้าซื้อในไข่แดงหรือโซนดาวเทายังไง่ก็ขาย
ใช
ใช่
ได้แพงขึ้น
ใช่สมมุติอ่ะซื้อในไข่แดงก็ขายได้แน่นอนหรือคุณซื้อต่างจังหวัดแล้วคุณโชคดีทางด่วนแม่งไปลงใกล้ๆคุณก็โชคดีหรือคุณอาจจะมีโรงเรียนโรงพยาบาลเกิดขึ้นเป็นแหล่งชุมชนใหม่ซึ่งสมัยก่อนมันเป็นแบบ
อืม อ่า นี่
อาจจะเป็นรกร้างนิดหน่อยมีแหล่งชุมชนใหม่เกิดขึ้นมาที่คุณก็ราคาขึ้นอันนั้นก็คือเป็น factor
ใช่เลย
แต่เมืองไทยอ่ะข้อเสียคือที่มันเยอะ
อ่า
พี่หนุ่ยเข้าใจใช่ไหม
กลายเป็นข้อเสียแล้วประเทศเราที่เยอะเนี่ย
คือพอที่เยอะอ่ะมันเก็งยากไง
อ่า
แต่คือสมมุติถ้าคุณเป็นคนมีเงินนะคุณเก็งง่ายเพราะคุณก็จะไปซื้อใกล้ๆในเมือง
อืม
แต่ถ้าคุณไปซื้อที่ไกลๆอย่างเงี้ยแล้วเกิดคุณหวังว่าอีกหลายๆปีที่มันจะโตไปแล้วเกิดมันไม่โตไปอ่ะหรือมันโตไปทางอื่น
ใช่ อ่า อ่า
มันกว้างไง
เขาถึงมีอาชีพนักการเมืองไงฮะ ว่าจะได้เอาถนนไปตัดผ่านไง
เขาทำอะไรอ่ะเขาทำอะไรนักการเมืองเขาทำอะไรเพื่อเรา
พอถนนตัดผ่านปุ๊บที่มันขึ้นซึ่งก็ตรงกับที่คุณบอกว่าถ้ามีชุมชนเกิดมันก็เลยกลายเป็นว่า
อ๋อนั่นคืออาชีพของเขา
เออ อาจจะใช้คำว่า ผลประโยชน์ที่มาพร้อมกันก็ได้เออ
จะได้กลับบ้านไหมเนี่ยอาชีพของเราก็จะหยุดอยู่วันนี้แหละ
เออ นั่นน่ะสิ
25 ปีของพี่กับ25 ปีของผมอะ